ครับ
สวัสดีแม่โจ้นครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ครับผมหวัดดีปีใหม่เนาะแม่โจ้นเนาะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ
ครับผม
สวัสดี้ปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะค
เออ
ครับผม
ะ
ได้มาหาแม่โจ้นตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ตั้งแต่ปีกายนี่
โอ้
พี่ไก่
ค่ะ
เออ
ปีเป็นผ่านเป็นปีเพิ่นได้มาทีหนึ่งเนาะ
พี่ไก่ด้วยเนาะ
แม่นค่ะบ่เป็นหยังพร้อมเมื่อใดก็มาแวะได้เด้อค่ะ
เออ มาขอพร
<laughs> ครับผม
มาขอพร มาขอพร
มาขอพร
ค่ะมาขอพร
อ่า
ขอโชคขอลาภ
ครับผม
FC มือนั้นมา
ค่ะ
FC เห็นแม่โจ้นอยู่ในทั้งช่อง
อา
อืม
ที่
โอ้ยบ่เห็นหนานเพิ่นโดน
หาย
เออห่างหายไปโดนว่าซั่นว่า
เออ
ค่ะ
อืม
อืม
ยังไม่อยากฟังแม่โจ้นเว้าว่าซั่นเพิ่น
เออ
บ่
ว่าน่ะ อืม
เพิ่น
อยากฟังแบบใดเนาะค่ะ
เอ
ครับแบบ
เว้าไปตาม
อ
เออ
ภาษาแม่โจ้นเนาะค่ะเนาะ
อา
ครับ
ก็
ครับผม
ผม
หวัดดีปีใหม่พ.ศ. 67นี่ก็รู้สึก
ครับ
อา
ว่าดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นบ่แม่
อืมครับ
ค่ะเพิ่นผู้พี่น้องมาขอพรเพิ่นก็โชคก็หมาน
ครับ
อืม
แต่ละคนมาก็เห็นบ่คือกันแต่ว่าส่วนมากเห็นได้หลายกว่าบ่ได้จังซี้
ครับ
โอ
นะค่ะ
้
อื
โชคๆหมานๆของเพิ่นเพิ่นมาเห็น
ม
อันวังช่วงท้ายปีเก่านี่ มีคนรวยหลายปานใดแม่โจ้น
รวยอยู่เดะค่ะรวยเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นเห็นอยู่แก้มปู่
โอ้
โอ้
เห็นอยู่แก้มปู่มื้อนั้น
เพิ่นอธิษฐาน
คนหนึ่งเพิ่นได้ล้างบน
โอ้โธ่
อันนี้เราบ่ได้ว่า
อืม
นั่นเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นมีโชค
อา
ครับผม
เพิ่นมาแก้บนนางรำเพิ่
อืมอืม
นเลยว่าเพิ่นเห็นอยู่แก้มปู่ 85 บัดนี้เพิ่นลงไปจุดธูปขอบารมีปู่ว่าให้ลูกเพิ่นได้
โอ้
ครับ
อืม
75นี่ล่ะที่ว่าวังหันน่ะเพิ่น
โอ้ไว้นี่
ที่ว่าส่งท้ายนี่ล่ะ
เออครับผม
ครับ
อืม
ได้บาดนี้งวดมื้อนึงนี่
งวดปีใหม่ว่าหั้น
ปีใหม่ว่าหันเพิ่นอันนั่นบัดนี้มื้อนึงนี่เพิ่นมาขอปู่
อืม ครับ อืม
ลูกเพิ่นพิการทั้งหนองคาย
อ๋อ
เพิ่นมาขอประจำเพราะว่าลูกเพิ่นดีขึ้นเว้าได้แต่กี้เว้าบ่ได้เป็นหยังจั่งซี้เพิ่นก็มาเลยว่าขอปู่ว่า
ครับผม อืม
ถ้าลูกมีโชคมีลาภลูกจะมาถวายน้ำถวายหยังเพิ่นเมื่อเพิ่นเลยได้ในฝัน
อ๋อ โอ้
ครับ
ครับผม
บ่แม่นแม่โจ้นบอกแล้วก็บ่หยังคือเพิ่นขออธิษฐานจิตปู่ปู่เลยให้เข้าฝันเพิ่น
อือๆๆครับผม อืม
ที่บางนึงละ97คือหยังนี่นะ
โอ
นี่ล่ะ
้อืม
9
79
9 9 7 9
เออ
997 บ่
9 7 9
เออ 979
อันล่ะ
แม่น 3
อืม
ก็คือเพิ่นขอเองขอ
ตัวเลย
อ๋อ
บารมีปู่ว่าลูกถ้าลูกได้ลูกจะกลับมา
ครับผม
ครับ
อืม
ถ้าเพิ่นบ่กลับมาแม่โจ้นก็บ่รู้ว่าเพิ่นขอได้เพิ่นก็เลยมาถวายน้ำถวายตามกำลังศรัทธาที่เพิ่นได้ขอปู่ว่า
เออ อืม ครับ
ถ้าลูกได้ลูกหยังลูกจะมาถวายเพิ่นก็มาอีหลี
องค์ปู่ใหญ่
อืม
ปู่ใหญ่เพราะว่า
อืม
มันอยู่ที่ตัวเขา
เออ
อยู่ที่ตัวจิตขอ
ครับ
สำหรับแม่โจ้นนี่ก็มีแต่สื่อสารกันขอพรขอหยังขอบนขอโชคขอลาภล่ะแต่ว่าบ่เป็นตู
ครับ
อื
ค่ะ บ่เป็นตูคือเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็กลับเมื่อเพิ่นก็มาฝันค่ะ
ม
3ตัวแตกงวดว่าหั่นเนาะ
อืม
3ตัวแตก
979
979
979ค่ะเพิ่นฝันเพิ่นบอกว่า
อืม
แต่ว่า 997เพิ่นได้น่ะ
โอ้เพิ่นได้ 997
เออมันมาออก
อ่า
979
โอ
สามตัวคือ้เก่า
ก็สามตัวคือเก่าพี่น้องหมุนไปทางไหน
เออ
ไปยังไง
ก็สาม
แม่น
กับสาม
ตัว
ครับผม
ตัว
ค่ะ
เป็นเลขสามตัวคือเก่า
จ้า
เพิ่นเฮ็ดจังไดได้แม่โจ้นเพิ่นฝันบ่หรือเพิ่นจุดธูปได้
เพิ่นฝันเด้ค่ะ
อ๋อเป็นเลขฝันเพิ่น
ค่ะเลขคือเพิ่นมาขอปู่
หลัง
ครับ
มาขอพร
มาขอพรปู่ว่าถ้าลูกได้โชคได้ลาภปู่ไปนำไปบอก
อ่า
ลูกจะมาแก้
โอ
มาถวายน้ำถวายนางรำ
้
ครับ
ครับ
ให้เพิ่นได้เพิ่นก็เลยมาจั่งซี้นะค่ะ
อืม
โอ้ก็พ่อมาอยู่แล้วเนาะสาม
ปรากฏ
เออแม่น
ตัว
ว่าพ.ศ. นี้
เออ
ครับ
เริ่มต้นเดือนแรก มีแต่คนได้โชค
โอ
แตกสามตัวเล้ย
ค่ะ ปังอยู่
โอ
แต่กี้ปี66ปังแต่ต้นปี
้ ครับ
ครับ
ปลายปีมาอยากลายมันหลายเนาะไผก็ว่าไผไผก็ว่าไผปู่แล้วก็สิปวดหัวตัว
อ่าอ่าอ่า ว่า
<laughs>
บาดนี้ก็เลยเริ่มต้นนี่ปัง2งวดแล้วเด้ค่ะที่เพิ่นมา
อืม ครับผม
โอ้โทษโทษโทษ
บอกว่าเพิ่
อืม
โทษโทษโทษพี่น้อง
นปังค่ะ
FC
ครับแล้วอัน บัดนี้ มื้อนี้ก็วันที่อะไรล่ะนี่22 23
23 ค่ะ
23 แล้ว
อ่า
23ใกล้มื้อแล้วเนาะอืม
แต่ว่าเด้อค่ะใกล้นี่แม่จ้นว่ามันบ่นั่น
อืม อืม
บ่บางมื้อผู้ใดมื้อ
โอ้บาง
โอ้
นั่นอยู่เด้จ้า
ครั้งอะ
คือ
อืม
จนวินาทีสุดท้ายเลย
บ่วินาทีพรุ่งนี้วันนี้เราทำพรุ่งนี้นั่นก็ได้จังซี้นะค่ะคันโอกาสนั่นก็ค่อยมา
อ๋ออ๋อครับผมครับผม
เฮาเฮ็ดไว้แต่ไกลมันคล้ายๆจั่งใดล่ะ
อืม
อ่า
อืม
ตามแม่โจ้นอยู่นำเนี่ย
โอ้ครับผม
อืมครับอืม
เพราะว่าธูปอิหยังก็
อืม
ถ้าจุดใกล้ๆก็ได้
ปัง
จะ
ปีนี้
ปังอยู่
แม่นยำกว่า
ปังเลยแสดงว่าปีนี้ปูมันเปิดปังเลย
เด้ค่ะปัง
ครับ
แม่นค่ะ
อ่าตอนต้นปีก็สามตัวเลย
แม่
อืมครับผมบัดแม่จ้นนี่ได้ฝันอีหยังบ่
จ้า
ระยะนี้
ระยะนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
มีมื้อวานมื้อก่อนล่ะฝันว่าเพิ่นจูงงัวมาให้
หือ
เพิ่นจูงงัวมาให้คล้ายๆงัวตัวใหญ่เด้
โอ
ตัว้แดงจึ่งครึ่งใหญ่อ้วน
ป๊าดโธ่
นี่ล่ะก็บ่ว่าบ่รู้ว่าความหมายอิหยัง
ผู้เฒ่าบ่แม่
ผู้เฒ่า ตื่นขึ้นมาเพิ่นเลยเอาเต่ามาให้เต่ามาให้ตัวนั้นได้3.5 โล
อ้อ
เอ้า
เต่ามาให้อยู่ให้ป้า อยากมาปล่อยอยู่สาปู่อยากให้
โอ้โอ้ยามคืน
หมู่แม่โจ้นรักษา
อันเต่าอีหลีบ่
อีหลีค่ะ
อันอันนี้บ่เป็นความฝัน
ตอนแรก ตอนแรกแม่จน
บ่เป็นความฝันฝันได้งัว
แม่จนมันฝันว่าได้งัว
เออฝัน
ได้งัวว่าเพิ่นเอางัวมาให้ตื่นขึ้นมาเพิ่นเอาเต่ามาว่าแม่โจ้นมานี่ว่าซั่นสิมาขอฝากเต่าตุข่อยเต่ามา
อ๋อ
อืม
อัน
เท่าใดก็จักโลกว่าแม่
3.5 โล
3 โล 5
โอ
3.5 โล
้
เพราะว่าอั่น
ตอนแรกเพิ่นฝันน่ะเพิ่นจูงงัวมาให้
เออ
จูงงัวมาให้ตื่นขึ้นมาข่อยได้เต่า
ตื่นเช้ามาแล้วเพิ่นแล้วเอาเต่ามาให้อีหลี
เออ
เต่ามาให้อีหลีก็เลย
โอ้
งัวตัวหนึ่งบ่แม่
งัวตัวหนึ่งค่ะ
งัวเถิกใหญ่ตัวหนึ่งแดง
โอ้ยบ่เด้ค่ะแม่ม่านอุ้มลูกมาพร้อมแม่งัวแม่ม่านงัวแม่พองปุ้งว่าซั่น
โอ้งัวแม่มัน
เออ
โอ้
จูงงัวมาให้ตื่นขึ้นมามื้อหน้าเพิ่นเลยเอาอั่น เต่ามาฝากว่าเป็นหยังก็ได้เอามาฝาก
อา
ว่าสถานที่นี่มีคนดูแลเขาเอาไปหม้องอื่นเขาสิเอาไปต้มบัดนี้
โอ้ย้านคนไปพ้อย้านเพิ่น
ผู้เอามานี่เพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นเลยอธิษฐานว่าปู่ว่าเต่าอยากไปอยู่ไส
อ
อ๋อ
เลยว่าสิเอาไปไว้ปู่ใหญ่ซั่นย่างมาโลดน่ะย่างดุยๆมาขึ้นรถแล้วเราเลยเอามา
ืม ติ
โอ้
โอ้
นี่เด้
ปัดตก
โอ้โธ
อืม
่
มันน้อยเด้อพี่น้อง3 โลกว่า
3 โล 5
โอ
ย่างเรื่อยๆไปเลย
เออ้นี่เด้ก็อีปิ้งข่อยนี่เด้แต่เรานอนอยู่รถนี่น่ะเออ
อืม เออทะเบียนรถหยังล่ะแม่กำลังสิถามพอดีเออ
<laughs>
ตัวใดล่ะวะ
อือ
ย่างคือขึ้นรถเลย
อืม
เออรถซาเล้งเพิ่นน่ะ
อืมเอิ้น
อืม
3921บ่เหรอ
ฮะ
อืม
3921
3
โอ้
39
โอ้นี่เด้นี่เด้
39
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเด้อ
เพิ่นย่างไปขึ้นรถบ่แม่
เออแล้วขึ้นรถคันนี้
โอ้ที่เพิ่นอันเอาอัญเชิญเพิ่นมานี่พญาเต่าเพิ่นมา
อืม
จ้า
นี่โอ้รถเอาเต่ามาปล่อย
แม่เพิ่นกำลังเบิ่งทะเบียนรถให้อยู่พี่น้อง
เออรถเอาเต่ามา เออก็ว่า
ตาม ยามคืนฝันว่าได้
ได้งัว
ได้งัว อืม
งัวแม่ลูกอ่อนโอ้งัวแม่มัน
แม่มัน
อืม
เขาเจ้าจูงมาให้
สิ้นแม่เนี่ย
ปั งปังเด้อค่ะ
ตัวใดล่ะ
หือ
เบิ่ง
บัดนี้รถ
เดี๋ยวเด้อ
เอาโลดเด้อ
ทะเบียนรถ
เอาจ้องพี่น้องจ้อง
เออ
เอา อันแล้ว
ฮึ
ค่ะ
ตัว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ล่ะสถานที่วัดปู่ใหญ่เด้อค่ะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง
อืม
อืม
เบิ่งทะเบียนรถมัน
อืม
โอ้ยบ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวเดินเข้าไปด้วยคันอยากมาอยู่วัดปู่ใหญ่น่ะ
721 บ่
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
ทะเบียนรถ
โอ
อ้าว้
บ่ทันได้เห็นอยู่
มาแล้วมาวังแล้ว
เบิ่งดีๆแหละ
จ้องอยู่พ่อจ้องอยู่
<laughs>
มาอยู่ในเวียงในวังสิลงสาเด้อเอา
อืม อืม
จ้องอยู่จ้องอยู่
อืม
ย่าง
อืม
โอ้เพิ่นย่างลงเองเลยบ่แม่
สุกๆมันๆเด้ อ
ฮะ
ย่างลงเองเลยติ
ย่างลงเองเลย
แบบนี้ด้วยฮะ
โอ้ ได้กิน
มาฮอดปู่ใหญ่แล้วไปโอ้โห
โอ้
โอ้
เต่าน่ะมาหูแต่พี่น้อง
มักอีหลีบ่ ค่ะโอ้ไป
อืม
เดินเลยค่ะเดินเลยเดินเลยค่ะ
อื
มองนี่ละมองปลอดภัยค่ะเดินเข้าไปเลยค่ะ
ม อ
เออื
ม
เออนี่ละทั้งเขาวัดปู่ใหญ่น่ะ
อืม อืม
เอาไปยังค่ะยัง
เอา FC
อืม
เอานับหนึ่ง
จ้องเขาเบิ่งทะเบียนรถ
หนึ
จ้องทะเบียนรถได้พี่น้อง่
<laughs>
ง
ว่ามัน
เออ
เออ
สอง
ฮะไม่อยากขึ้น
เออ
อ้าวคันอยากไปอีหลีเอา
12
เออ
สองแล้วเด้อ
เออ
เออ
สาม
อืม
บิน
เออ
เอา
อืม
สี่
เออ
อืม
เอานับฮอดตัวใดฮอด จำใดก็สิซื้อปะหัวกบก่อน
อืม
<laughs>
อืม
เออ
คันบ่มักก็ค่อยคืนคันมักก็ออกไปเด้อค่ะสู้ข้อออกไปค่ะ
อืมโอ
ห
้
กเอาเก้า
อืม
เอาก้าวขาเข้าไป
เอาที่ไปวัด 69
ค่ะ รักษาอยู่ต้น
<laughs>
โอ้
นาเด้อค่ะเด้อ
โอ
อ้าว
ปู่ใหญ่ก็ได้เอาลูกเอาหลาน
้
แก้บนค่ะแก้บน
เอา
โอ้เพิ่นมาแก้บนโอ้ตกใจเบิดพี่น้อง
เออ
โอ้แก้บนบั้งไฟ
ค่ะบั้งไฟนางร
อืม
อืม
ำ
โอ้ โอ
ไหนล่ะคือบ่เห็นทะเบียนรถจักเที่ย
้
เอาว่าแม่นเห็น
<chuckles>
ไปค่ะไป
ว่างั้น
เออ
สวยมากโอ้นี่เดี๋ยวเบิ่งทางนั้นสิไป
มาแก้บนพี่น้อง
อืมครับผม
ทางใดเอา
อืมทางหลังแก้บน
จะไปตรงหรือไปซ้ายไปขวา
เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็มาแก้กันนะครับเนาะ
อ
ไปื
ม
จ้า
ขวาไปย่าง
เห็นแล้วบ่แหละ
ย่างค่ะย่าง
บ่เขาท่านเห็น
ไปอุ้ย
อืม
คือแม่เพิ่นว่านั่นแหละ931บ่
ไปมอง แพท
บ่แม่น
ไปมองอัน
721บ่
เต้าอีหลี
721
มองก้อนนี่
ใส่แว่นลงก็ยังบ่เห็นอยู่
เออ
บ่
เออ
บ่ท่านเห็น
อา
เออไปย่างค่ะ
อืม
โอ้ยางลงเองเลยพี่น้อง
ย่าง
โอ้เพิ่นย่างลงสระ
เพิ่นกำลังย่างลงสระเองนะครับ FC ครับอืม
แม่นบ่ต้องไปปล่อยลงน้ำเลยเพิ่นยางลงเอง
เพิ่นถือกินเนาะถือกินเพิ่น
แม่น
เอา
ก็
เอ้า
ทะเบียนว่าจะอยู่ไสล่ะมีทะเบียน
7
จนมามันจะ
อา
อืม
เอาทะเบียนรถนำพี่น้อง
เอาทะเบียน
ครับ
721
721ค่ะ
อ
721
ค่ะ
721ครับพี่น้อง FC ทะเบียนรถ
ื ม
จ้าเราเป็นจั่งใดใกล้ๆมื้อ
อืม
ก็มาค่ะ
ทะเบียนปล่อยเต่า
จ้า
รถนะรถขี่เต่าขี่รถมา
เออ
อา
ค่ะ
ปล่อยนะครับเนาะ
จ้าเต่าขี่มา721
อืม ครับ
อา
ค่ะ
721
โอ้
เริ่มแรกเลยแม่กับแม่เพิ่นฝัน
ตัวที่แม่จนฝันน่ะแม่จนฝันตีไว้ตัวใด
ตีบ่เป็นนี่
แม่ฝันว่าไงล่ะ
ฝันว่าเพิ่นเอางัวแม่มานมาให้ตัวหนึ่ง
งัว อืม แต่ว่าตื่นเช้ามาผัดเป็น
อืม
ได้เต่า
เต่าอืม
งัวแม่มัน
ค่ะ
มาให้ตัวหนึ่ง
<laughs>
อา
แต่บ้านนี้ตีงัวเป็น4
ติ
แม่
เออ
อ๋อ
เออ
สี่ขา
จักแล้วเพิ่นตีประจำออกเด้งัว
ผู้เฒ่าบ่แม่ผู้เฒ่ามา
เพิ่นตีจั่งใดแม่เพิ่น
ผู้เฒ่าตีค่างัวสองตัวเพิ่นตี2444ไปจั่งซี้ก็ได้เพิ่นก็ได้
เออ
24
โอ
เออ
แต่ว่ามีตัวเดียว
้
มีตัวเดียวแม่ลูกในท้องสิบ่ 41บ่เออผู้เฒ่าจูงมา941
ผู้เฒ่าจูงมา
941
เออคือ
เออเอาคือบาดนี้
แม่แล้วว่า
เออ
อุ๊ย
941เว้าพร้อมกันเลยก็แม่แล้ว
อืม
<laughs> โอ
อืม้
อันนี้ฝันเนาะ
อืมฝัน
จ้าฝัน
อ
941
ค่ะ
อืม
พี่น้อง FC ฝัน
ืม
FC ได้โชคลาภ
ไม่จน
มาหาแม่จนแม่จนกัน
จ้า
ไม่จนเพิ่นมีหน้าที่พี่น้องผู้ใดท่านใดเข้ามากราบครูบา
เออ
อืม
อาจารย์คือหลวงปู่
ค่ะ
ครับ
ใหญ่
แม่
ปู่ใหญ่เฮาพี่น้อง
อืม
แม่จนแม่จำผู้เดียวกันเด้อครับเด้อ
FC ก็คือพ่อแม่โจ้น
FC ครับผม
จ้า
แม่อยู่นี่ก็เข้ามาหาเพิ่นได้เลยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ไม่ ค่ะโทรได้พร้อมค่ะโทร
ครับผม
เบอร์โทรแม่ครับ
เบอร์โทร
ครับ
094
ครับผม
094
308
308
1335
ครับผม
อา
1335
แม่โจ้นค่ะบนได้ขอได้เออ
ครับ
แคป
ปรึกษาได้ค่ะ
ครับ
ฟังให้ชัดๆแล้วก็จดไว้เด้อครับ
เออ แล้วก็
FC ครับผม
เฮาก็ขอพรปู่
ครับ
อืม
ขอโชคขอลาภปู่เฮาสื่อสารอิหยังปู่เลาสิเห็นเลาสิเอาไปบอกดอกค่ะ
อืม
FC
จ้า
ครับ
เก่าๆเห็นหน้าก็ฮู้แล้วพี่น้อง
อืม
อา
จ้า
เมื่อนี้ได้เห็นแม่โจ้นอีกแล้ว
อา
จ้า
หลังจากห่างหายไปเป็นปีเนาะครับเนาะ
<laughs> เออ
ค่ะห่างหายปี 66บัดนี้
เออ
ครับ
อา
ปี67มาเห็นกันอีกแล้วค่ะ
อ้าวอย่าลืม 67เด้อพี่น้อง
อืม
จ้า
เออ
แต่แนวทางความพี่น้อง FC นั่น
<laughs> ครับผม
จ้าจ้า
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
ผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณแม่
ผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จนหลายครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อืมเอาตามนั้นล่ะพี่
ค่ะ
ครับผม
น้องเนาะ
ครับ
คือ
โชค
พี่น้องเนาะแล้ว
เบื้องต้นเนาะ
ครับ
เบิ่งโดยแนวทาง
ขอบคุณแม่จนเพิ่น
ครับ โชคมาลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
จ้าแนวทางเด้อค่ะเป็นใดก็ค่อยนั่นกัน
อืม อา
เดี๋ยวไปหาเพิ่นกันเพิ่นถาม
ครับ ครับผม
อาเอา
ฟังที่ไปที่มา
ลูกหลานเพิ่นมาขอพรหลายอยู่พี่น้องเนาะ
เออ
ขอบคุณเพิ่นที่
คันวันเสาร์ทั้งหลาย
สละเวลามา
เต้ อืม
เนาะ
อ่ะ
อ่า พิจารณาดูเด้อพี่น้องเด้อโอ้ เนาะแคปหน้าจอ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับในเป็นรูปแบบแนวทาง
เฮงๆปังๆเนาะพี่น้อง
ในโจทย์ครับพี่น้อง FC